นี่คนเราอยู่ดีไม่มีใครเป็นหรอกต้องหัดกัน
เอาแล้ว basic สากลมันต้อง train ยากไหมบัง
มันก็ยากนะมันก็เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ
จังหวะขาด้วยอะไรด้วย เพราะ
เราต้อง train แบบไหนดี
พื้นฐานเขามีอยู่แล้วเขาออกกีฬาแล้วนี่เขามีอยู่แล้ว
บาง ดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยคิดว่าต้อง train แบบไหนยังไง
อย่างมวยอย่างนี้ก็ต้องสไตล์บู๊เลย
บู๊เลยเหรอต่อยท้องเหมือนเสาทรายเลยเหรอ
นะ ต้องบู๊ต่อยท้องใช่ต่อยท้องขึ้นบนลงล่างบนล่างบนอยู่สลับกัน
อ๋อแล้วเทคนิคการซ้อมต้องซ้อมแบบไหนบ้างครับ
ก็ชอบมันยังไงมันต้องตั้งโปรแกรม
คือมวยไม่เคยต่อยเลยนะคนที่ไม่เคยต่อยมวยเลยเนี่ยต้องเริ่มจากยังไง
เราก็ต้องบีติดก่อนเราเล่นมันเล่นกระสอบอะไรก่อนแล้วก็ชกลมต่อยลมต่อยอะไรก่อนด้วย
เหรอ
ใช่ครับผู้จังหวะด้วยเรามีการตั้งพื้นฐานการต่อยด้วยอะไรด้วยครับ
อ่า
ไม่ใช่อยู่ดีก็เอาเลยไม่ได้
อ่า
เดี๋ยวก็กุมารดำก็เรียบร้อยเป็นลมเดี๋ยวกุมารดำก็เป็นลมครับ
คือค่อยๆปรับไปใช่ไหม
<laughs>
ค่อยๆปรับไป
ใช่ครับ
แล้วหุ่นอย่างนี้เนี่ยคิดว่า จะเทรนยากไหม
มันก็ไม่ยากหรอกอยู่ที่ตัวเขาด้วยใช่เขาใส่ใจหรือเปล่าตรงนี้แหละ
อยู่ที่ตัวนักมวยเขาเนาะ แต่ดูเขาอยากต่อยมากนะเขาก็เฮือนกระหือรือมาก
เขาอยากต่อยก็ได้เขาตัวนี้เขาคึกมาก
คึกมากคึกมาก
เขา
ไม่คึกได้อาชีพ100,000แล้วอ่ะ
อาจจะแสน
โอ้โห
นี่ไอดอลผมนะเนี่ย
ใช่ไหม
อาจจะจิตใส่แล้วได้
คุ ณทัน บังมาต่อยไหม
ทัน
ท่าน
ตอน
ทันดิ
เป็นแชมป์โลกได้ดูไหม
ทันดู
เป็นไงบังมาเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็โอ้โหเนี่ยแหละสไตล์เดียวกันเลยแหละ
ใช่ไหม
ปุกปักปุกปัก
แต่บางเขาก็มีแบบฝีมืออะไรนะเขาไม่ให้มวยบู๊แบบ
ฝีมือ แต่ว่าหมัดเขาหนักไง
ครับ
ต่อยคมต่อยหนัก
และต่อยคม
ใช่
ต่อยแม่น
ตัวจังหวะใช่ถูกต้องครับ
คือด้วยสรีระคือบังกับผมเนี่ยใกล้เคียงเห็นว่าบังต้องรู้วิธี
ใช่ครับ ถูกต้อง
ผมเลยเลือกนี่ไง
โอ้ก็ระดับแชมป์โลกเนาะก็ต้องไม่
<laughs> ครับ
ผมเลยเลือกไง
ธรรมดาอยู่แล้ว
ครับผม
แล้วคุณจะเก็บกระเป๋าเข้าค่ายวันไหนฮะ
ก็เดี๋ยวถ้าพร้อมเร็วๆเนี่ยไม่เกินสัปดาห์หน้า
ใช่ไหม
เริ่มมีรายการวันไหนครับชก
โอ้ย
ยังไม่รู้เลย
ชกวัน
หลายเดือนอีกหลายเดือน
ยังไม่รู้เลย
โอเคทำร่างกายก่อนทำร่างกายก่อนได้
ยังไม่รู้ว่าชกวันไหนเลย
ทำร่างกายก่อน
โอเคได้ครับ
อันนี้ฝากตัวเป็นศิษย์เลยนะครับบัง
แล้ว
ได้
บางมาทุกค่ายทุกวันไหม
ทุกวันครับทุกวัน
อ๋อ
ได้
ก็มาวันไหนก็เจอบางเลย
ก็ช่วงเย็นๆเดี๋ยวมาซ้อม
ช่วงกี่โมงครับ
ก็บังว่างกี่โมงอ่ะ
ตอนนี้อะไรว่างตลอด3 โมงก็เริ่ม3 โมงก็เริ่มพร้อม
3 โมง
โอเคโอเค
จะได้มา
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเจอกัน
ติดตามกุมารดำซ้อมวันหลังแล้วกันนะเพราะว่าวันนี้แค่มาหาบังมาเฉยๆฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ
ครับผมครับ ฝากตัวเป็นศิษย์ครับ ครับบังครับ
นี่
เอาถ่ายรูปได้ไหมครับ
เอามาดูกุมารดำลงนวมนะครับก็เบาๆก่อนเบาๆก่อนไม่ต้องรุนแรงอะไรมาก สอนเทคนิคการโยกการหลบหมัดบางๆขึ้นมาบนเวทีหน่อยครับ
เริ่มใช้ขาไปแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่าแรงอย่าแรงเดี๋ยวล่วงซะก่อน
แล้วบอกไปแล้วไป หมัดซ้ายเยอะกูมันได้หมัดซ้ายก่อน
เฮ้ยต่อยท้องด้วยอย่าเน้นหน้าเยอะ
เออ เออ เออ
เฮ้ยไม่เอาอย่าเอาจริงดิ เบาๆดิเบาๆอย่าแรงอย่าแรง
จริงๆควรจับเวลาแบบสัก3 นาทีอะไรเงี้ยจะได้ดูแรง
โอ้ย
โอ้ย
ดึงออกดึงออกเลยครับ มาจิ้มซ้ายจิ้มซ้ายไปจิ้มซ้ายก่อนจิ้มซ้ายก่อน
ตัดลำตัว
จิ้มซ้ายก่อน
เฮ้ยโดน
จิ้มซ้ายก่อนจิ้มซ้ายหน้าซ้าย ซ้ายซ้าย ซ้ายขวาเลยไป
เฮ้ยจริงจังว่ะจริงจังมากเลย
เออ
จริงจังมากเลย
นี่นะ บอกให้ไลค์อะไรก็ไม่รู้
ลงได้เลย เห็นซ้อมตลอดแล้วนะซ้ายซ้ายหน้าซ้าย
บอสมาดามต่อยเขาบอกว่าเป็น ผู้จัดการ
ไปชุดไปชุด
มวยสดกับ
วันดำมือ ซ้าย หยิบซ้าย
พี่ตุ้มพอยังพี่
บอกแล้วบอกนะ
บอกแล้วบอกนะพี่
เอาเปิดเอามาคัดเอามาคัด
ใจวายก่อน
คัด
พี่ตุ้มไม่ไหวแล้วพี่ตุ้มไม่ไหวแล้ว เฮ้ยวานดำเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยได้อยู่เลยอ่ะ เฮ้ยพอเหอะกลัวเป็นลมเป็นแรง
โอ้ แกเนี่ย
มัน
เป็นไงล่ะมึงโอเคเปล่า
ได้อยู่ครับ
เป็นไงเมื่อกี้เกือบ2 นาทีครึ่ง
ก็โอเคนะ
มันรู้สึกแบบปอดมันขยายไหม รู้สึกว่ามันหายใจไม่ทันไหม
คือต่อยมวยเนี่ยเหนื่อย
คือเคยลงนวมแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยอะ
แล้วเป็นไงมันเวลาได้ออกหมัดแล้วระบบหายใจมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
คือมันต้องปรับ
ใช่ไหม
มันแตกต่างจากการที่เราไปวิ่ง
ใช่ใช่
คือต้องออกอาวุธตลอด
ใช่ใช่เราต้องมาปรับนะต้องมา
ใช่
ต้องมาเรียนที่นี่
เบสิกการออกหมัดคือเราไม่เคย
แต่ว่าวันนี้ที่มาลงนวมเนี่ยเพื่อให้รู้ก่อนว่าว่าเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นยังไง
สนุกดีสนุกดีนะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ถือว่าโอเคอยู่
ตัวอย่างดู ค่อยมาจัดการแน่ครับ
เป็นไงเห็นการออกหมัดแล้วเมื่อกี้
ก็มันก็
ต้องปรับอีกเยอะนะ
ต้องปรับครับบางทีเขาครั้งแรกของเขาด้วยครับมันออกหมัดไม่เหมือนพวกมวยอาชีพ
คือถ้าต่อยแบบนี้มันเหนื่อยไหม
มันเหนื่อยเหมือนเราแบบต่อยไม่มีเป้าหมาย
ไม่มีเป้าหมาย
ออกแรงเยอะ
แต่เมื่อกี้ต่อยให้รู้ว่าเป็นยังไง
เนี่ย
ว่าเหนื่อยขนาดไหน
ไม่เหนื่อยได้ไงดูหน้าตาเลย
ดูเหงื่อเลยนะ
คือมันไม่เหมือนกับออกกำลังกายทั่วไปอยู่แล้วนะแบบวิ่งอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
ก็ปรับไปน่าจะรู้จังหวะ
ใช่ใช่
เราไม่รู้จังหวะมันจะ จากเหนือมันจะเป็นเบาหน่อยเบาตัวเองอ่ะ
3 ยกโอเค
ได้
ชิวๆนะ3 ยก
3 ยก
3 นาทีไป
ใช่
เรื่องสบายไป
3 ยกยกละ3 นาทีพัก5
โอเคโอเดี๋ยวจะเซลโดนแน่โอเคโอ โดนแน่
โดนแน่บังมะบอกโดนแน่
โดนแน่โดนแน่โดนแน่โอเคโอโดนแน่เดี๋ยวนะ
KO โดนแน่
เงาเยอะดินี่
นะ ดูเหงื่อกุมารดำนะครับ
อืม
นี่บ่งบอกถึงสภาพร่างกายดีมากเป็นคนที่ร่างกายดีมาก
เหงื่อออกอะ
นะ
เหงื่อออกเลยสบาย
แต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็นกุมารดำอ้วนๆนะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือน
นี่คุณเล่นเล่นเล่นดี
โอ้ตอนนั้น 79 อ่ะ
ผอมขึ้น ผอมขึ้น
79 เหรอ
79
กับกินเหมือนมันติ๊บเปล่า
ก็มีหลายอย่างอะบาง อะไรที่ของเขาดีแล้วก็กิน
อืม
แล้วก็ดูแลร่างกายเราด้วย
ใช่